Yêu. Yêu. Yêu.
ใช่บ่ <laughs> กินข้าวแห้งกันเนาะเถงล่ะ
โอ้
<laughs> กินแล้วก็ลุยต่ออีก
เดี๋ยวนะไปไปแอบอยู่ข้างใต้
ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน วันนี้ก็ค่อยกันได้มา พาพี่น้องไปน้ำไห้ละว่าน หน้าคนก็เต็มรถผูกสองคันสามคัน ตอนนี้กำลังออกจากบ้านเนาะเดี๋ยวพบเดี๋ยวในตอน น้ำไห้เลยเนาะ
<laughs> เด็กน้อยหาแตง
โอ้หาแตงโอ้มีแตงมานะ เสือแตงนะเมื่อละ โอ้ได้พูละน้อย <laughs> นี่ละอันพนักงานมาน้ำไหละวาดมานี่กะพี่น้องเอ้ย
มีแต่เด็กน้อย
มีจะคนนี่ จะคนนี่ สองสี่หก เล็กน้อยหกคนละวาดน้ำไหกะแล้วอยู่บ่มานี่
แล้วบ่มื้อนี้
ฮะ นะฮะผู้ไหก็อยู่พลาดนั่นละพี่น้องเอ้ย
ไอ้พออยู่
ทำให้
หาก็มาหอดเถง
พูดตัวพอ โอ้ยเอานี่ไม่ใหญ่เนาะ
เป็ดเฮ
ใกล้ได้ไก่ไม่ใหญ่นะ
สักโตนะ
มากระแทกหัวเลย
สักโต โอ้หกโต
เรียกไก่น้อยกันนะ
หากระตื่นนอนนี่กะนั่งรถมานำทางนอนรับ <laughs> เพิ่นได้ใบควายเพิ่นก็อยู่นะ <laughs> ได้ใบควาย
เวียนไก่น้อยเลย
<laughs> มักใบควาย
เวียนนี่ไม่ใหญ่นะ ตอนนั้นเฮ้ยเพนมานะไม่ใหญ่นะ
หาเพิ่นนี่ชะ ฮะ โอ้หาแตงขึ้นได้มาเพิ่ง <laughs> โอ้มีท่านหมู่แล้วอันนี้ตัวน้อยก็หมู่ หมู่กินมดก้อนแหละ
เป็นในคำพ้องคอยได้แต่หมักเรื่อง
<laughs> เฮามาฮอดแล้วพี่น้อง ต่อเฮ็ดซีน
นี่มีความข้างนึงนะจ้องข้างนึง
เขาดิดเอาหมดแล้วเนาะ ไม่ตีผมเนาะนี่
เอากองไว้นี่เนาะนี่เจอ
ว้าตกเอากองไว้
น่ะเขาเอาป้านั่นอ่อนนั่น โค้งเลยโน่
มันลายเขาเอาไปเมิดดอก
แกไปหมดเลย หาเลือกเอาตัวอ่อนนั่นน่ะนี่
เก็บมือขายเนี่ยเบอร์
นี่ก็เฮ็ดเด้มีเขาพูด
นะเฮ็ดซีนนะ อ๋อลายดิไม่ตีอยู่กรงนี้นะ
เอาติป้าเอาป้าเอา
ผู้
ป้าแต่อ่อนมันมาลาบ
มาเขาลักพี่น้องเอ้ยนะฮะ มองเขาปิดนะเขาปีนเคอขึ้นไปปิดนะเป็นจุดขาวๆนะ เขาปิดแล้วเขามีเอาตัวแก่นะ เขาปาดเอาตัวอ่อนมาเขาก็ทิ่มแต่ว่าตัวแก่นี่ก็เขารับซื้ออยู่เดี๋ยวนี้นะ ตัวที่เขาทิ่มนี่ก็จะเอามาขาย
มาขายเงิน
นะฮะ นะนี่เขาปาดเอา <laughs> โอ้เขาปาดเอาเนาะ แต่มันยังกระโปงอีปาดกะ การทำไม่เอานะ เขาปาดเอาตัวอ่อนไป โล25ได้บ่เดี๋ยวนี้
อันนี้นี่สะโพก อันนี้สะ
มาแล้วนะแล้วเอา เนี่ยปุ้ง ของหาสมมาอยู่ เอาขึ้นนี่นี่นะ
ได้ลายมั้งหนู
เก็บเก็บเก็บมาขายมาขาย
เอาตัวอ่อนนี่นะ โอ้นี่ก็เฮ็ด รอนของก่อนล่ะ
อุ้มพออุ้มมันออกมา มือขาย
ว่ายแซ่บดิ งานบ่อยู่เชื่อกู ไปเก็บกูเอา
หลังจากนั้นเฮาก็เฮาไปหาซักไห้ นะเข้าก็ เข้าไปเลยนี่นะมันมิดเยอะก็เราเข้าไปเนี่ย
ไม่ใคร
เข้าที่เฮามาซักไห้นะเข้าสมตองบ่
คือมีดมนๆจ้ะ
จำนวนที่ เอามาซักก็เข้าประมาณ3กระสอบ
นี่เลยอยู่มีปลา
เอามาซัก
เขาปาดเอาเบื้องอ่อนนะ
3กระสอบ คนก็ เท่าที่เห็นนี่ละคนก็จำนวนที่มาซักไห้
ยักอันนี้ก็สิไปตักน้ำ
มานี่แหละพี่น้องเลย
บุ้งแดดน้ำช้าง
<laughs> เด็กน้อยเขาก็ตัดไม้เพื่อมันนะ เตรียมเฮ็ดไม้ชักลุง แล้วก็ไม้นำ เด็กน้อยก็นำเนาะ
หมดแมงมุม
ส่วนชุมเฮาผู้ใหญ่ประมาณ3คนก็ซัก นี่
สไปเดอร์แมนเนี่ยแต่ยัง
น้ำบ่พากันน้ำบ่
นั่นน่ะ
น้ำเป็นเจอ
โง่
ได้ไม้เพื่อไม้มันแล้วบาดนี้
อยู่ไหมนี่ไม่เอา
<laughs> หายกับกว้างหนึงพี่น้องเอ้ย ซักก็3คนแล้วก็น้ำก็ เด็กน้อยประมาณ
เอาเข้าบ้านตรงนี้
นี้แหละเด็กน้อยก็ประมาณ 4-5 คน 6 คน
เห็ดงานี่
มาใกล้
โบสิโบน้ำเข้าคนบ่ได้กิน
นี่ไม่ผ่านนะกูเป็นนี่
เข้าน้ำเพิ่มก่อน
นะซักอะไร
เขาเป็น
ทำไมพี่เข้านะ
ก็ได้บิละ
เห็ดงาก็บ่หัน ขึ้นไปเทิงแม่ดอกคุณ แถวลูกเขาบอกว่ากันหาชื่อโอ้ยบ้า
ปิ้ว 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 เร็วเร็ว
หมดละ เอาอ้ายกันนี่
ทำบังนั้นถือกระคู่มาเลย งอเลยเขาเปิดเพิ่งเจอ แล้วมึงงาอะไรจ้า
มากินเลย
โอ้ยกิน
มากินไว้ เพื่อนอยู่ไหม
พี่ผู้ว่าจงเฮอหน้าเพิ่นเพิ่นว่ามาเดินห้าเมื่อเดินห้าจงกูกินได้เด้อ
เออบอก
ไง เมื่อไหร่บ่มาจอย
ปิ้งกับแกะนี่ดิ
จะได้บอกแกนะ
ย่าง
หลังจากขึ้นมาแต่น้ำไห้เขาก็
ชื่ออะไร
หาเฮ็ดกินกินข้าวเทงมื้อนี้
อีลาตื่นแต่ท่านอยู่มาวิแต่เนาะ
เขาก็ยอดงามแต่ได้เนี่ยนี้แหละ
นี่เมนูมื้อนี้จะมีแกงเห็ดขาว
แกงเห็ดใส่ผักขา แล้วก็ทอดผักบุ้ง ตำมะคุง
มีหลายมันเมนูอยู่แล้วมื้อนี้
ใช้ชมเบิ่งได้นะป่า
เออจะปลาปลา
กดตัวกด โอ้กดนี่ มึงเอาน้ำเสียอีกก่อน บักไล่เอาน้ำนี่นี่ว่าไปกินนะ
ไผ่คำไผ่นะ
อืม
ว่ามันไปตักเองอยู่สางผู้
บ่ ที่ท้องไปตา
ซื้อถ้วยนี่
คุยเนี่ย
ไปเถอะ ยังห่อนอยู่ มาพักนะ
เอามาบ่ฮะ
เมนูทอดผักบงใส่ไข่บาดนี้ มีหลายเมนูมื้อนี้
โอ้ยเอามาเบิ่โลดยาวหก โอ้
เอามาทอดดีกว่า เอามาทอดเอาไหม
ผักเอาเมื่อมันเก้าหน่วยโลด
ทอด
ให้เป็ดป่าก่อน
กูสิว่าไข่เป็ด
ประเด็นก็ลูกประเด็นก็ไปจะเฝ้ามาอันนี้ไป
กูสิว่าไข่เป็ดป้าเนาะ
แม่
ขาวก่อน
ชื่อเฮาแน่แล้วก็ชื่อกระปังโง่ชื่อน้ำแล้วก็ชื่อซื้อ
เออไปไปไป
กูอยากให้กับปุ้นให้บอกคำไพ่
เออ
จะพาเอาไป
มันต้องมาหลายกูสิว่าไปทาแต่
หอกเยอะเดียว หอกเยอะมีน้ำ พวงเอามาสามหน่วย
อ่าน
เออกระปุ่นไว้กินตำพุงนะ อ้าว
ไปเบิ่งมองไข่เป็ดไข่บ่ อ่ะแกง
คือสิได้
เอาไปหิวอะแม่นบอกไข่เป็ดคือ
ไอ้ห้างคักสิได้
พักแนะนำนะ
คือกระพักก็ได้ดอกเดียวนี่นะ
ไปได้อยู่
ฝนตกฝนตก
โอ้โอ้ เพิ่นหาคนอีกก็ได้ ปีปีอีกหนึ่ง สาม เพิ่นมาได้บ่ เพิ่นนะ เออโต๊ะมัน เดี๋ยวก็เอาเข้ามามาละ เออเอากินข้าวแทนนะ มึงอีกไปดูเลยจะหนุ่มสาว
ทอดไข่กลายเป็นโคไข่แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ หมุนไปเลย หมุนปั่นไปเลย
จริงๆเลย เพชรมอง
โอ้เฮ็ดตำหุ่งครับ
เอาไม่ทัน ให้อีกถ้วยอันนึงเด้ ใส่อัน
นี่
ห้องเลยเลย
อุ้มจิบข้าวทานละยิงข้าวแห้งแล้วบ่ ฮะยิงข้าวแห้งละ
แม่มาดู
<laughs> พนักงานเรายิงข้าวแห้งละ
ห้องเลยเลยมึงไง
ผสม
ไม่ใช่
ผสม มึงดีอนุบาลหนึ่งมึงเด็กเล็ก
เอาห้องเลยห้องเลย
ชองบัก
ปอชองละ
บักเนี่ย
หมอนี่ได้จ้ะ ห้องเลย
อนุบาลหนึ่งบักนั่น
อนุบาลหนึ่ง <laughs> หมอนี่ได้จ้ะ
สอง หมู่สองละหมู่นะโปสอง
คือตอนนี้เสียงแล้วบ่เดี๋ยวนี้จ้ะเสียงแล้วละยัง
สิ่งเลยล่ะ
ยังไม่ทันเสียง
มาไข่เนี่ยห้องเลยละ หมอสอง ที่ไก่นี่ล่ะ
นี่ เด็กน้อยก็แยกกินตั้งห้าองค์ของเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็กินอยู่เทิงเนาะ เพราะว่ามีเด็กน้อยนอนอยู่ยังมันตื่นนะเด็กน้อยอ๋อเสียงป้าไปจอบแจลายพูดแล้วลงมากินตาราง
เบิ่เลยบอก
เบิ่งของกินของเขา นี่มาแล้วได้ของกิน
เบิ่งถอยอีกลูก
ของกินเด็กน้อยเขา นี่ มีตำหุ่ง
เข้ามึงเข้าไป
เสือกระปุ้น
เข้า
ตำหุ่งกับกระปุ้นแล้วก็ทอดไข่ชื่อ
โอ้ยใช่ไร
ผักบง แกงเห็ดขาวชื่อผักคะ
อย่ามาพี่ลูกเออเออ
ย้ำเอาเดียวนี่ มาเลยพี่น้องเด้อ เด็กน้อยก็ฟาดก้อนแล้วได้เฮายังไม่ทันกินเนาะ
มองนี้มองนี้แหละอันนี้อันนี้ เออ
ใช่บ่ <laughs> กินข้าวแห้งกันเนาะเถงล่ะ <laughs> กินแล้วก็ลุยต่ออีก <laughs> ยังไม่ทันแล้วสั่งให้เฮา นี่วงเทิงวงเทิงอันนี้ มาพี่น้องเด้อมากินข้าวเดียวเด้อ
ข้าวไหนบ่
ของกินก็คือเดียวนั่นละกับวงเด็กน้อยก็ได้
มาไปยิ้มเนี่ยจะเข้าเอาเรื่องเขา
ใช่ไหม อืม
ฮักเด้อเฮ้ยมักตำมะฮุ่ง
อืม ตาน้ำตาเอา
ใช่บ่ใช่ ตำมะฮุ่ง
แกบอก
บ่ของเขาถ่ายแซ่บ เพราะคนบ่ใช่
50
โตเอาเลิกขายดีที่ชุดนี่
นี่
ไข่ โอ้ตำหุ่งกระเทนมากนะ โอ้
กินน้ำยาใช่เลย
นี่ วงเทิงกับมืดได้นะ หม้อน้ำนั่นก็มีเดี๋ยวไปเบิ่งวงตาราง
เป็นช่องช่วย
มาเบิ่งวงตารางกันเลยแต่พยางนะไปมาละ ไปอาบน้ำมาละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะไปอาบอยู่ข้างใต้